จ่าหน้าห้ามอยู่หมด
ไม่ห้าม
อะไรเป็นคนห้ามน่ะ
ใครห้ามน่ะ
นอกจากความไม่สบายใจที่คุณผู้ชมส่งมาถึงผมแล้ว ยังมีคลิปในโลกออนไลน์ที่เห็นถึงการกระทบกระทั่งระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาที่ปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์ ทำให้ผมตัดสินใจไปตรวจสอบสถานการณ์ เช้าตรู่ที่ร้านขายของชำที่อำเภอพนมดงรักปากทางเข้าปราสาทตาเมืองทม มีชาวบ้านมาจับจ่ายซื้อของกันตามปกติ ผมได้สอบถามถึงความรู้สึกและข่าวที่เกิดขึ้นจากพ่อค้าขายไก่ย่าง เขายอมรับว่ากังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ต้องการให้เกิดการยกระดับไปสู่การสู้รบ แต่ถ้ามีความจำเป็นก็อยากให้ทหารรักษาอธิปไตย
ที่ผมก็มันก็กลัวอยู่ทำมาหากินยากดิ สมมติว่าก็เกิดอุบัติเหตุเขาว่ายิงกันมานี่เราไปอยู่ตรงไหน เราก็ไม่มีอะไรกิน เงินก็หมด <laughs> ใช่ เราเกิดมาเนี่ย ไม่ว่าเขายิงมายิงกันมาอย่างนี้นะพี่ เราก็ต้องหนีอ่ะ หนีไปเราไปอยู่ตรงไหนอ่ะถ้ามันเกิดก็ต้องสู้กันเลยหน้าที่เขาหน้าที่ทหารเขาเรื่องแล้วแต่เขา
ขณะที่แม่ค้าร้านอาหารตามสั่งในอำเภอพนมดงรักที่เกิดที่นี่โตที่นี่มั่นใจว่าพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมืองทมเป็นอธิปไตยของไทยชัดเจนอยู่แล้วและเรียกร้องให้ทหารไทยปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะ
มันอยู่ในดินแดนไทย
เพราะอะไรทำไมถึงมั่นใจ
คิดว่ามันอยู่ในดินแดนไทยแต่ไหนแต่ไรแล้ว ปกป้องดินแดน ให้เต็มที่ <laughs> ทหารไทยก็ปกป้องอยู่แล้วเต็มที่อยู่แล้ว
ผมยังได้เจอกับคณะแม่ๆกลุ่มนี้ที่เหมารถตู้เดินทางมาจากจังหวัดนครนายกพร้อมอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูป นำมามอบให้ทหารที่ประจำการอยู่ที่ปราสาทตาเมืองทมเป็นครั้งแรก และทั้งหมดมีจุดยืนเดียวกันคือมาให้กำลังใจและเรียกร้องให้ทหารไทยทำหน้าที่อย่างเข้มข้น
ก็ไม่ต้องถอยสิคะ ก็ต้องสู้กับเขาอ่ะในเมื่อบ้านเราอ่ะ เราจะให้เขามาอยู่ได้ไง ของเราเราก็ต้องรักจริงไหม ตั้งแต่บรรพบุรุษเราสร้างมาน่ะ ใช่ไหมก็ต้องดูแลให้ดี
ที่ห้ามเนี่ยเพราะว่า ไม่อยากให้มีปัญหากันตอนเนี้ยปัญหามันเยอะมากนิดๆหน่อยๆปุ๊บก็เป็นปัญหาแล้วแหละ
หลังจากผมได้ลงพื้นที่ทำให้ได้รู้ว่า คนในพื้นที่ไม่ต้องการให้สถานการณ์ยกระดับไปสู่การสู้รบเพราะจะกระทบต่อการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน แต่หากถูกรุกรานก็ไม่สามารถยินยอมได้ ขณะที่คนไทยจากนอกพื้นที่หรือแม้แต่การแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ก็พร้อมที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้ทหารไทยรักษาอธิปไตยไม่ให้ชาติใดมารุกราน ณัฐพงษ์ มูฮัมหมัด รายงานครับ